สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องการดูแลผึ้งชันโรงกันหน่อยนะครับ เราจะดูจากคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับของช่อง Kampung-Sci Channel ที่เขาพาไปดูของจริงเลย การตรวจรังผึ้ง
อ๋อค่ะ คลิปนั้นน่าสนใจดีนะคะ เห็นภาพชัดเจนเลย
ใช่ครับ คือแหล่งข้อมูลเราก็มาจากคลิปนี้เป็นหลักเลย ที่เขาเปิดรังให้ดูแล้วก็สังเกตการณ์กันแบบใกล้ชิด เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองกลั่นเอาขั้นตอนสำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตในการตรวจรังผึ้งชันโรงออกมา
ค่ะ เพื่อให้เข้าใจว่าต้องดูอะไรบ้าง และทำไมมันถึงสำคัญ อะไรแบบนี้นะคะ
ใช่เลยครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามแรกเลยทำไมเราต้องเปิดรังตรวจบ่อยๆ ครับ
อืม
ในคลิปเขาก็ชี้ให้เห็นว่าเพื่อเช็คว่าผึ้งอยู่ดีกินดีไหม แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือป้องกันศัตรู
ใช่ค่ะ พวกมดแดงหรือบางทีก็มีจิ้งจกอะไรพวกนี้
ครับ ผู้ดูแลในคลิปเขาย้ำเลยนะว่าต้องตรวจสม่ำเสมอ ไม่งั้นอาจจะเสียใจทีหลังได้
จริงค่ะ อันเนี้ยเป็นหัวใจหลักเลยคือการตรวจสอบเชิงรุกเนี่ยมันสำคัญมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องป้องกันศัตรูอย่างเดียว แต่มันช่วยให้เราประเมินสุขภาพโดยรวมของรังได้ด้วย อย่างในคลิปที่เราเห็นรังที่เขาเรียกว่าสมบูรณ์นะคะ
ครับ ที่มีปิดทางเข้าแน่น
ใช่ค่ะที่เรียกว่าสิวอะค่ะ ถ้ามันปิดแน่นหนาดี อันเนี้ยเป็นสัญญาณที่ดีมากเลย บ่งบอกว่ารังแข็งแรงดีผึ้งพร้อม
ๆ แล้วในคลิปเขาก็ดูเรื่องน้ำผึ้งด้วย รังแรกที่เปิดดูเนี่ยจะเห็นว่าปริมาณน้ำผึ้งก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ เห็นอยู่เหมือนกัน
ผู้ดูแลเขาประเมินคร่าวๆว่าอีกสัก2 สัปดาห์ก็น่าจะเก็บได้แล้ว เขาพูดประมาณว่า โอเค ตอนนี้น้ำผึ้งเยอะอยู่อะไรแบบนี้
อือหือ ซึ่งถ้าเรามองในภาพรวมนะคะ ปริมาณน้ำผึ้งที่เยอะแบบเนี้ยมันเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนเลยค่ะ มันบอกเราได้ถึงสุขภาพของนางพญา ความขยันของผึ้งงานในรังนั้นๆ
อ๋อ ครับ
แล้วก็สะท้อนว่าสภาพแวดล้อมการจัดการก็น่าจะโอเคเหมาะสมดี
เข้าใจครับ พอตรวจรังแรกเสร็จ เขาก็ปิดฝารังอย่างดีเลย แล้วก็ย้ายไปดูอีกรังนึง
ค่ะ
ตรงนี้น่าสนใจมากครับ มีข้อสังเกตเรื่องพฤติกรรมคือ รังที่สองเนี่ย ดูเหมือนจะดุกว่ารังแรกชัดเจนเลย
อ๋อเหรอคะ เป็นยังไงคะ
มีผึ้งบินออกมาตอมเยอะแล้วก็กัดผู้ตรวจด้วย ในคลิปมีเสียงบอกเลยว่าดุมาก แล้วก็มีเสียงว่ากัดกัดซ้ำๆเลย
โหกัดด้วย
ใช่ครับ ต่างจากรังแรกที่ไม่ค่อยมีปฏิกิริยาเท่าไหร่ ตรงนี้แหละครับที่แบบมันน่าสนใจจริง
อืม
ๆ ความแตกต่างแบบนี้มันปกติไหมครับในการเลี้ยงผึ้งชันโรง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ จริง ๆ แล้วความแตกต่างเรื่องอุปนิสัยหรือว่าความดุความไม่ดุระหว่างรังเนี่ยเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยเลยนะคะ ในการเลี้ยงผึ้งชันโรง เหมือนกับว่าแต่ละรังเขาก็มีบุคลิกของตัวเองไปเลยนะคะ
อ๋อครับครับ
ซึ่ง มันอาจจะเกี่ยวกับสายพันธุ์ย่อยหรือเปล่า หรือลักษณะเฉพาะตัวของนางพญาในรังนั้นๆ หรือแม้แต่ปัจจัยเล็กๆ น้อยๆ ในสภาพแวดล้อมรอบๆ รังที่มันต่างกันนิดหน่อยก็ส่งผลได้ค่ะ
อืม
แต่ถึงจะดุนะคะ สิ่งสำคัญที่เราเห็นในคลิปก็คือ รังที่สองนี้ก็ยังดูสมบูรณ์ดี น้ำผึ้งเต็มพร้อมเก็บเหมือนกัน
ใช่ครับ เขาบอกเต็มก็จะได้เก็บ
ใช่ค่ะ แสดงว่าความดุเนี่ยไม่ได้แปลว่ารังไม่แข็งแรงเสมอไปนะคะ
ครับผม สรุปแล้วการที่เราได้ดูคลิปนี้เนี่ย มันให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้างครับหลักๆ เลย
อืม
ก็คือเราได้เห็นความสำคัญของการตรวจรังเป็นประจำเนาะการจัดการศัตรู แล้วก็การประเมินผลผลิตอย่างน้ำผึ้ง
ค่ะ
และที่สำคัญคือการสังเกตพฤติกรรมผึ้งที่มันอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละรังได้
ถูกต้องเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ก็คือการดูแลเอาใจใส่ การตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันนำไปสู่การเก็บเกี่ยวน้ำผึ้งได้จริง ๆ ซึ่งก็เป็นเป้าหมายหลักของการเลี้ยงผึ้งไม่ว่าจะเชิงพาณิชย์หรืองานอดิเรกก็ตาม อย่างที่เราเห็นชัดๆในวิดีโอนั่นแหละค่ะ
ครับ ชัดเจนมาก
แต่ขอทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อนิดหนึ่งนะคะ
ได้เลยครับ
พอเราเห็นความแตกต่างที่มันชัดเจนเรื่องความดุระหว่างรังผึ้งสองรังที่อยู่ใกล้ๆกันแบบนี้เนี่ย มันก็อดสงสัยไม่ได้นะคะว่าเอ๊ะปัจจัยอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่ซ่อนอยู่ อาจจะเป็นเรื่องพันธุกรรม หรือสภาพแวดล้อมระดับเล็กๆ น้อยๆ ที่มันต่างกันนิดเดียว ที่อาจจะส่งผลต่อบุคลิก หรืออุปนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละรังได้ชัดเจนขนาดนี้
โอ้โห น่าคิดตามเลยครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าจะสำรวจกันต่อไปได้อีกเยอะเลยค่ะ